สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทย์ผนึกมารและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะมหาเวทย์ผนึกมารในตอนที่ 256 นะครับผมซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าอิตาโดริยูจิของเราพลังที่ซ่อนเร้นเนี่ยกำลังตื่นขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยตอนนี้ก็จะเปิดมาที่การย้อนอดีตของโกโจนะครับผมเป็นการที่โกโจเนี่ยออกมาอธิบายเกี่ยวกับประกายแสงสีดำโคคุเซนนะครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรโกโจใช้มันได้มากน้อยแค่ไหนโดยโกโจได้บอกว่าผมปล่อยประกายแสงสีดำแบบตั้งใจได้หรือเปล่างั้นเหรอและทำไมจึงคิดว่าทำได้คำตอบทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ดวงตาริคุกันนี่แหละประกายทมิฬคือความผิดเพี้ยนของบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อคาดเคลื่อนระหว่างพลังเวทกับการโจมตีโดยอาวุธไร้อาคมไม่เกิน 0.0001 วิแต่ต้องยอมรับนะว่าที่ผ่านมาผมเองเนี่ยก็ยังอธิบายเรื่องนี้ได้ไม่ค่อยเคลียร์นะแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าตัวแปรมันมีแค่นั้นผมเองเนี่ยก็คงทำได้แบบชิลๆแล้วโกโจก็ได้มีการอธิบายขั้นตอนการใช้พลังนะครับโดยโกโจเนี่ยได้ยกตัวอย่างท่าแบบหมัดกำปั้นกระแทกนะครับก็คือการอัดพลังไสยเวทไว้ที่หมัดแล้วก็ต่อยเข้าไปโกโจบอกว่าวิธีการต่อยแบบนี้มันเป็นการสะสมพลังไว้ที่หมัดแล้วก็ต่อยเข้าไปโดยมันจะมีเหมือน3ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกหรือว่าวิธีที่1ก็คือการสะสมพลังเวทเอาไว้ที่หมัดวิธีที่2ก็คือการปล่อยพลังเวทที่อยู่ตรงหมัดแล้วก็พุ่งกระแทกใส่เป้าหมายส่วนวิธีที่3เนี่ยครับก็คือพลังเวทที่ต้องรับหน้าที่ของการกระทำ2อย่างก่อนหน้านี้โกโจบอกว่านอกจากจังหวะมันต้องบรรจบกันแล้วการผสมผสานเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรชี้วัดนะครับว่าประกายแสงสีดำมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคนที่สามารถปรับแต่งวิธีที่3ได้แบบลงตัวเป๊ะๆเนี่ยโกโจบอกว่าหาให้ตายก็หาไม่เจอหรอกยกเว้นตัวเขามิหนำซ้ำการผสมผสานที่ว่าเนี่ยยังจำเป็นต้องปรับตามสภาวะแวดล้อมในขณะนั้นด้วยโกโจบอกว่าพูดง่ายๆเลยเนี่ยก็คือต้องดูทั้งพลังเวทของคู่ต่อสู้แล้วก็ดูทั้งแบบกายเนื้อของตัวเองด้วยโดยส่วนตัวของเขาเองเนี่ยอุณหภูมิร่างกายแล้วก็ความชื้นก็มีผลเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ประกายแสงสีดำเกิดขึ้นหรือถ้าเกิดจะให้สรุปแบบง่ายๆเลยก็คือประกายแสงสีดำเป็นพลังที่จะไม่เกิดขึ้นแบบตายตัวแน่นอนไม่มีวิธีที่มันแน่นอนแบบเป๊ะๆนั่นเองซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นการสรุปที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าฟังจากที่โกโจพูดเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าโกโจมันพูดอะไรก็เข้าใจไปว่ามันเป็นท่าที่มันจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้อะแล้วแต่บรรยากาศจังหวะที่มันเหมาะเป็นช่วงโอกาสจังหวะอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะเกิดประกายแสงสีดำขึ้นก็นั่นแหละครับหลังจากที่โกโจอธิบายเกี่ยวกับท่าประกายแสงสีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ได้ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับซึ่งมากิก็วิเคราะห์สุคุนะนะครับว่าถ้าเกิดรวมกับหมัดที่ต่อยเธอไปก่อนหน้านี้ด้วยตอนนี้สุคุนะเนี่ยใช้ประกายแสงสีดำไป 2 ครั้งแล้ว แล้วก็สงสัยนะครับว่าไอ้2คนนั้นมิเกลกับลาลูเนี่ยมันคือใครสงสัยจะเป็นคนที่ยูตะบอกว่าจะมาเป็นกองกำลังเสริมสินะส่วนมิเกลก็ได้คิดกับตัวเองนะครับว่าแบบนี้ชักไม่ไหวแล้วสิหลังจากนี้สุคุนะเนี่ยมันคงมีพลังพุ่งแบบฉุดไม่อยู่แน่ๆทางที่ดีพวกเขาเนี่ยควรเพ่นหนีดีกว่าส่วนยูจิก็ได้คิดเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้พลังไสยเวทย้อนกลับของสุคุนะมันกำลังแบบกลับมาเรื่อยๆนะครับผมอาจจะเป็นวิธีแบบเดียวกันกับโกโจที่เคยใช้แล้วก็สงสัยนะครับว่ามิเกลกับลาลูมันคือใครกันว่าส่วนโชโซก็ได้คิดเหมือนกันนะครับผมว่าดูจากการที่ยูจิกับมากิไม่ได้พูดอะไรกับ2คนนั้นแล้วสงสัย2คนนั้นเนี่ยก็คงเป็นเหมือนคนจากโรงเรียนไสยเวทแล้วมั้งนะคงเป็นคนที่มาช่วยพวกเขาต่อสู้เพื่อจัดการสุคุนะก็คงแบบเป็นมิตรนะครับผมไม่ได้เป็นศัตรูอะไรแล้วเมื่อทุกคนเนี่ยกำลังแบบอึนๆนะครับผมว่ามิเกลกับลาลูคือใครสุคุนะมันจะพลัง up ขึ้นมาหรือเปล่าตอนนี้มากิก็ได้เปิดการต่อสู้นะครับโดยการเข้าไปฟันใส่สุคุนะส่วนยูจิก็ได้จับราวเหล็กที่เป็นรูปตัวยูนะครับผมไปล็อกตัวสุคุนะเอาไว้เพื่อเปิดช่องให้โชโซใช้ท่าเจาะโลหิตยิงใส่หน้าสุคุนะแบบระยะประชิดแต่ว่าสุคุนะก็สามารถกระโดดหลบออกมาจากการโจมตีได้แต่ทว่าในตอนนั้นมากิก็ได้โผล่มาจากด้านหลังของสุคุนะนะครับแล้วก็ได้ทำการใช้ดาบเนี่ยทิ่มเข้าไปที่สุคุนะแต่สุคุนะก็สามารถจับดาบของมากิได้จากนั้นมากิกับสุคุนะก็ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกันนะครับผมซึ่งโชโซที่ดูการต่อสู้ของมากิเนี่ยก็เห็นการเคลื่อนไหวของมากิว่ามันแปลกๆไปนะเมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามากิเนี่ยเคลื่อนไหวโดยการแบบสัมผัสอากาศเลยก็คือมากิสามารถเคลื่อนไหวโดยการจับสัมผัสอากาศได้นั่นเองตอนนี้สุคุนะได้ชาร์จพลังไว้ที่หมัดข้างขวานะครับแล้วก็ได้ทำการปล่อยหมัดประกายแสงสีดำหรือว่าโคคุเซนเนี่ยใส่มากิไปอีก1ครั้งนะครับเท่ากับว่าตอนนี้สุคุนะได้ปล่อยโคคุเซนไปถึง3ครั้งแล้วซึ่งมากิที่โดนโจมตีไปก็ไม่ได้บาดเจ็บหนักอะไรมากนะครับผมก็ยังสามารถสู้ได้อยู่แต่ว่าสุคุนะก็ได้ทำการปล่อยท่าฟันมาฟันใส่ท้องมากิไปด้วย1ทีนะครับผมซึ่งมากิก็สัมผัสได้ว่าตอนนี้พลังในการฟันของสุคุนะก็เพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันในขณะที่สุคุนะกำลังตั้งท่าฟันใส่มากิในตอนนั้นโชโซเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยนะครับโดยการใช้ท่ามหานวลดาราระเบิดใส่สุคุนะนะครับผมแต่ทว่าสุคุนะก็ได้ปล่อยท่าฟันมาทางโชโซโชโซเนี่ยก็โฟกัสไปที่คมดาบของสุคุนะที่มันกำลังเข้ามานะครับแต่ทว่าในตอนนั้นสุคุนะก็ได้พุ่งตัวมาจากไหนไม่รู้โผล่ด้านหลังของโชโซอย่างรวดเร็วนะครับจนโชโซเนี่ยถึงกับตกใจเลยว่าสุคุนะเคลื่อนตัวมาที่ด้านหลังเขาก่อนที่คมดาบของสุคุนะจะมาถึงตัวเขาซะอีกสุคุนะได้จับโชโซเหวี่ยงไปชนกับกำแพงนะครับผมจากนั้นก็ได้ทำการใช้โคคุเซนเนี่ยเข้าไปต่อยโชโซอีก1หมัดนะครับผมซึ่งก็โดนไปเต็มๆนะแต่ว่าโชโซก็ได้ทำการใช้เกราะโลหิตหรือว่าเกราะเลือดนะครับป้องกันการโจมตีของสุคุนะนะครับเลยทำให้เขาไม่ได้บาดเจ็บหนักมากในขณะที่โชโซโดนต่อยอยู่ตอนนี้ยูจิก็ได้โผล่เข้ามาแล้วก็ได้ซัดหน้าสุคุนะไปแบบเต็มๆนะครับซึ่งโชโซเนี่ยก็ได้มีการคิดว่าต่อให้ตอนนี้สุคุนะจะพยายามดึงศักยภาพในการต่อสู้ให้กลับคืนมามากแค่ไหนแต่ว่าเมื่อสุคุนะถูกยูจิต่อยหรือว่าทำร้ายเมื่อไหร่เนี่ยการ output พลังเวทออกมาแล้วก็การควบคุมกายเนื้อก็จะเกิดการทื่อลงไปด้วยซึ่งตอนนี้โชโซได้มอบบางอย่างให้กับยูจินะครับโชโซบอกว่ายูจิเอานี่ไปใช้ ยูจิก็รับทราบแล้วก็เหมือนแบบรับสิ่งของอะไรกันบางอย่างนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรตัดภาพมาที่มิเกลกับลาลูนะครับซึ่งลาลูที่โดนโคคุเซนของสุคุนะไปก็เจ็บหนักนะครับต้องให้มิเกลเนี่ยมาแบกลุกขึ้นมานะครับผมซึ่งมิเกลก็ได้บอกลาลูนะครับว่าพวกเราเนี่ยไปกันเถอะหน้าที่ของพวกเราก็น่าจะหมดแค่นี้แล้วแต่ลาลูเนี่ยบอกว่ายังหรอกฉันเนี่ยมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ตัดภาพมาที่ยูจิกับสุคุนะตอนนี้ยูจิก็ได้เข้าสู้กับสุคุนะนะครับผมได้ตีเข่าอัดใส่สุคุนะแต่ทว่าสุคุนะก็ได้จับคอเสื้อยูจิแล้วก็ได้ฟาดยูจิลงไปที่พื้นนะครับแต่ทว่าในตอนนั้นยูจิก็ได้ทำการใช้ท่าเจาะโลหิตยิงเข้าไปที่หน้าของสุคุนะแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ได้ตัดภาพมาที่โชโซซึ่งโชโซเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่ายูจิยังใช้ร้อยรวมได้แบบไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ได้คิดนะครับว่าต้องให้คอยดูแลอยู่เรื่อยเลยไอ้น้องคนนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เขาได้ยื่นอะไรบางอย่างให้กับยูจินะครับก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้ยูจิสามารถปล่อยท่าเจาะโลหิตใส่สุคุนะได้นั่นเองหลังจากที่สุคุนะถูกเจาะโลหิตเข้าไปตอนนี้สุคุนะก็ได้ผลักยูจิออกมานะครับพร้อมกับฟันหน้ายูจิไปด้วยนิดนึงยูจิที่กระเด็นออกมาเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับได้ตั้งท่าชาร์จพลังเตรียมปล่อยโคคุเซนใส่สุคุนะซึ่งสุคุนะก็สัมผัสได้นะครับว่าตอนนี้ยูจิกำลังปล่อยท่าโคคุเซนหรือว่าประกายทมิฬใส่เขานะครับแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีบางอย่างมารบกวนจิตใจของสุคุนะนะครับและสิ่งที่มันเข้ามารบกวนจิตใจของสุคุนะก็คืออาคม Heart Catch ของลาลูนั่นเองนะครับตอนนี้ลาลูเนี่ยก็ได้เข้ามาใช้อาคมนี้รบกวนจิตใจของสุคุนะไม่ให้โฟกัสไปที่หมัดประกายแสงสีดำของยูจิเพราะว่าอาคมนี้ของลาลูนอกจากจะสามารถสัมผัสกายเนื้อข้างนอกได้แล้วนะครับยังสามารถสัมผัสได้ถึงจิตใจจิตสำนึกอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับยิ่งเป็นคนที่เคยโดนสัมผัสมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งจะสามารถสัมผัสจิตใจได้ง่ายขึ้นในขณะที่ลาลูมารบกวนจิตใจของสุคุนะในตอนนี้ยูจิก็ได้เข้ามาใช้ประกายแสงสีดำต่อยใส่สุคุนะไปแบบเต็มๆนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นประกายแสงสีดำที่รุนแรงมากๆนะครับอัดสุคุนะติดกำแพงเลยแล้วก็มีคำอธิบายขึ้นมาว่าประกายแสงสีดำกลายเป็นตัวแปรที่ปลดปล่อยความสามารถอันซ่อนเร้นและท่ามกลางแสงสะเก็ดไฟที่ปลิวว่อนอิตาโดริยูจิได้ลืมตาตื่นขึ้นแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่256นะครับซึ่งเรียกได้ว่ายูจิของเราเนี่ยกำลังจะเก่งขึ้นแล้วนะครับสุคุนะไม่เอาจริงไม่เป็นไรแต่ว่ายูจิเนี่ยจะเอาจริงแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็มารอดูกันนะครับว่าพลังที่จะตื่นขึ้นของยูจิมันคืออะไรกันแน่ซึ่งตอนนี้ก็มีหลากหลายทฤษฎีมากๆนะครับว่ายูจิจะใช้พลังสุคุนะได้ยูจิจะมีพลังแปลกๆสลับดวงวิญญาณอะไรต่างๆนะครับที่เป็นทฤษฎีก่อนหน้านี้ที่เราเคยพูดถึงกันไปก็ต้องมารอดูกันว่าสรุปแล้วพลังที่มันซ่อนเร้นของยูจิเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับซึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ